สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้พี่แขกจากครัวปั้นแป้งนะคะ ก็กลับมาพบเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาในเมนูไอศครีมอะโวคาโดค่ะ อะโวคาโดวันนี้ที่พี่แขกใช้นะคะ ใช้ 1 ลูกค่ะ น้ำหนักประมาณ 4 ขีดค่ะ เป็นพันธุ์บูธ7นะคะ แม่ค้าบอกมาว่าพันธุ์บูธ7เนื้อเขาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จะมัน เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ มาเร็ว นี่ค่ะ ไอศครีมอะโวคาโด เดี๋ยวมาชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ นี่ ทำง่ายๆค่ะ แค่คนๆตั้งไฟนิดหน่อยแล้วใส่ตู้เย็นแช่ให้แข็งค่ะ อร่อยค่ะ หอมมัน
หอมมันนะคะ แล้วก็ไม่เลี่ยนด้วย
อร่อยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปชมวิธีทำนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แขกด้วยนะคะ
ขั้นแรกก็ผ่าอะโวคาโดเลยจ้า ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเลาะเอาแต่เนื้ออะโวคาโดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะผ่านะคะ แล้วก็เลาะเอาแต่เนื้ออะโวคาโดออกมาค่ะ ค่ะ เมื่อเตรียมเนื้อได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมเครื่องปรุงกันเลยค่ะ ก็จะมีกะทินะคะ อันนี้พี่แขกใช้กะทิกล่องค่ะ 1 กิโลนะคะ แล้วก็อะโวคาโดค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา แล้วก็แป้งข้าวโพด 30 กรัม ช็อกโกแลตชิพนี่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ พี่แขกใช้ 1 ขีด แล้วก็น้ำตาลทราย 170 ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาผสมของแห้งกันก่อนนะคะ มีน้ำตาล เกลือป่น แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ เดี๋ยวใส่แล้วก็จะใช้พายยางเนี่ยนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ตั้งไฟนะคะ วางไว้เฉยๆ เนี่ยค่ะ คนให้เขาเข้ากันค่ะ แล้วขั้นต่อมาเราก็จะมาเตรียมปั่นเนื้ออะโวคาโดนะคะ กับกะทิค่ะ กะทิเนี่ยเราก็จะใส่พอประมาณนะคะ ให้พอปั่นให้เนื้ออะโวคาโดเขาละเอียดค่ะ อันนี้กะทิเราก็จะแบ่งมาจากที่เราชั่งเมื่อสักครู่นะคะ 1 กิโลค่ะ เราก็จะปั่นให้เขาค่อนข้างละเอียดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กะทิส่วนที่เหลือค่ะ ลงไปในน้ำตาลนะคะ กับแป้งที่เราคนไว้ แล้วก็คนให้ตัวแป้งเขาแตกค่ะ ละลายไม่เป็นเม็ดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่อะโวคาโดค่ะ ที่ปั่นกับกะทิเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็คนได้เลยค่ะ เมื่อคนเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่แขกก็จะกรองนะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อเขาละเอียดขึ้นนะคะ อันนี้ของพี่แขกก็จะกรองทั้งหมด 2 รอบนะคะ แต่เพื่อนๆกรองรอบเดียวก็ได้ค่ะ เมื่อกรองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เปิดไฟอ่อนๆเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ให้เขาติดก้นกะละมังนะคะ พี่แขกก็จะไม่คนให้เขาเดือดนะคะ ให้เขาแค่ว่าร้อนๆค่ะ แล้วก็มีเดือดขอบๆกะละมังนิดเดียวพอค่ะ ค่ะ เมื่อใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สค่ะ แล้วก็ ทิ้งให้เขาเย็นนะคะ อันนี้พี่แขกก็ ใจร้อนค่ะ ใส่ในน้ำแข็งค่ะ จะได้เย็นไวๆนะคะ ใส่น้ำแข็งใส่น้ำไป ก็ ร้อนจัดนะคะ ไม่กล้าแช่ตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งให้เขาเย็นก่อนค่ะ เมื่อเย็นแล้วนะคะ พี่แขกก็จะเทใส่ กระปุกค่ะ เพื่อที่จะแช่ช่องฟิตนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่แขกจะแช่ตู้เย็นสัก1ชั่วโมงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาใส่ช็อกโกแลตชิพค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ พี่แขกก็จะเอาช็อกโกแลตชิพใส่ค่ะ แล้วก็คนผสมให้เขา พอเข้ากันนะคะ ค่ะ เมื่อใส่เสร็จแล้วพี่แขกก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็แช่ช่องฟรีซค่ะ ประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ เมื่อออกมาแล้วพี่แขกก็จะเอามีดนะคะ แสะๆเพื่อที่ ให้เขาตักได้ง่ายขึ้นค่ะ เดี๋ยวพี่แขกก็จะแบ่งส่วนหนึ่งใส่เครื่องตีค่ะ เพื่อที่จะให้เนื้อเขาเนียนนะคะ อันนี้พี่แขกก็จะตีประมาณ 3 นาทีนะคะ ให้เขาเนียนขึ้นค่ะ จริงๆไม่ต้องเอามาตีก็ได้นะคะ แซะแล้วก็กินแบบนั้นได้เลยค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วพี่แขกก็ใช้ ที่ตักไอศกรีมเนี่ยค่ะ ตักเป็นก้อนๆนะคะ จัดจานให้สวยงามค่ะ แล้วก็เอาไปเสิร์ฟให้พ่อแม่พี่น้องทานนะคะ หรือว่าเอาไว้เลี้ยงแขก หรือว่าให้เด็กๆทานก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ไอศกรีมอะโวคาโดของพี่แขกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำตามกันดูนะคะ
อร่อย อร่อยไหมโอ้ยังไม่ทันถามอร่อยไหมอร่อยก่อน หลอกปะเนี่ย ฮะ
ไม่หรอก
ไม่ได้หลอกนะ
อร่อย
ทำหน้าอร่อยดิ